Rosetta Beach Club ครับผม Rosetta Beach Club ครับผม กาแฟอร่อยมาก สวัสดีเพื่อนๆและ FC ทุกท่านนะครับสำหรับในวันนี้นะครับน้ากบเดินทางมาเที่ยวที่บางแสนชลบุรีนะครับ ก็มาเจอคาเฟ่แห่งใหม่นะครับ มีชื่อว่า Rosetta Beach นะครับ ตรงนี้มีทั้งคาเฟ่และ restaurant นะครับ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ ว่าด้านใน มีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ ก็สำหรับร้าน Rosetta Beach Club นะครับ เปิด ถ้าเป็นคาเฟ่นะครับ เปิด 9 โมงถึง 6 โมงเย็นนะครับ แต่ถ้าเป็น restaurant นะครับ เปิด 11 โมงถึง เที่ยงคืนเลยนะครับ โอเค ก็ตอนนี้มาถึงที่ร้านแล้วนะครับ ตอนนี้น้ากบมาถึงที่ร้าน 10 โมงครึ่งนะครับ เป็นคนแรกเลยของวันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะเข้าไปถ่ายรูปนะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวตามน้ากบมาเลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปรีวิวร้าน Rosetta Beach Club ให้ดูนะครับ เริ่มจาก ทางเข้านะครับ ก็ซ้ายมือ ก็จะเป็น Rosetta Beach Club คาเฟ่นะครับผม นี่นะครับ เข้ามาถึงเราก็จะมาสั่งกาแฟทานกันนะครับ นี่นะครับคาเฟ่โรเซตต้า อันนี้คือราคานะครับ มีเครื่องดื่มมากมายเลยนะครับผม นี่นะฮะ ครับบริเวณนี้คือโซนคาเฟ่ที่เป็นห้องแอร์นะครับผม เดี๋ยวเราสั่งไปแล้วนะครับอเมริกาโน่แล้วก็ บลูฮาวายมะนาวนะครับผม โอเค ระหว่างรอนะครับ เดี๋ยวจะไปรีวิวดู ด้านนอกให้ดูกันนะครับ โซนด้านนอกนะครับ อันนี้เป็นโซนร้านอาหารนะครับ ก็เปิด 11 โมงนะครับผม อันนี้เป็นเคาน์เตอร์น่าจะ พวกเครื่องดื่มแล้วก็ไอศครีมนะครับ นี่ครับ ส่วนมุมนี้นะครับตอนเย็นๆจะมีดนตรีสดให้ด้วยนะครับผม นี่นะครับ แล้วก็ด้านฝั่งนี้นะครับก็จะเป็น โซน restaurant นะครับ เป็นมุมห้องแอร์นะครับผม นี่นะครับสวยงามครับผม สไตล์อิตาเลียนนะครับโรเซตต้าชื่อก็บอกอยู่แล้วน่าจะเป็นอิตาเลียนนะครับ โอเคเดี๋ยวไม่รู้เปิดหรือยังนะครับ เปิดแล้วนะครับผม นี่นะครับเราเข้ามาดูโซนห้องแอร์กันนะครับ วันนี้ลูกค้ายังไม่เข้านะครับเพราะว่า restaurant เปิด 11 โมงนะครับน้ากบ วันนี้มาทานกาแฟนะครับมารีวิวให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าจะมาทานอาหารที่นี่ให้เพื่อนๆชมกันนะครับผม นี่นะครับมุมถ่ายรูปเยอะแยะมากมายเลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูชายหาดกันนะครับ นี่นะครับโต๊ะริมชายหาดนะครับนั่ง บนโต๊ะพื้นทรายนะครับผม นี่นะครับ อันนี้คือหาดวอนนภานะครับเลยหาดวอนนภามาประมาณ5 กิโลก็ถึงแล้วนะครับ นี่นะครับมุมถ่ายรูปเยอะแยะเลยนะครับ นี่นะครับผมก็ ช่วงนี้ เป็น ช่วงเวลา 10:30 นะครับ แดดร้อนนิดหน่อยนะครับก็สามารถเดินได้ลมเย็นนะครับผม นี่ครับคือมุม ด้านหน้าร้านนะครับติดกับ ชายหาดเลยนะฮะชายหาดก็ ตรงบริเวณนี้ก็ติด ประมงพื้นบ้านนะครับ ชาวประมงพื้นบ้านอยู่รอบๆเลยนะครับ อันนี้คือภาพรวมของโรเซต้าบีชนะครับสวยงามครับผม เดี๋ยวเราเดินไปดูรอบๆให้ทั่วๆเลยนะครับไหนๆก็มาถึงที่นี่แล้วนะครับ ครับฝั่งซ้ายมือของชายหาดจะเป็นอำเภอศรีราชานะครับบริเวณนู้นนะครับ นี่นะครับอำเภอศรีราชาอยู่ด้านนี้นะครับเกาะสีชังนะครับ แล้วก็ด้านขวามือจะเป็นหาดบางแสนนะครับ โอเคก็เดี๋ยวไปดูมุมถ่ายรูปอื่นๆนะครับ นี่นะครับ ก็ ตอนเย็นๆผมว่านะที่นี่คงบรรยากาศดีไม่เบานะครับเพราะว่า รับลมทะเลแล้วก็ แสงแดดอ่อนๆนะครับในช่วงเย็นหรือช่วงค่ำเนี่ย แล้วมีดนตรีสด ด้วยนะครับ ครับด้านนี้ก็มีอีกหนึ่งโซนนะครับเป็นโซนห้องแอร์เช่นกันนะครับมุมนี้ก็สามารถเลือกทั้งมุมซ้ายและมุมขวาได้นะครับ มุมขวาก็ จะไกลจากชายหาดนิดนึงนะครับส่วนบริเวณนี้นี่ติดชายหาด มองเห็นอำเภอศรีราชาเลยนะครับผม โอเคเดี๋ยวไปดูด้านในนะครับตอนนี้กาแฟ ที่น้ากบสั่งมาแล้วนะครับ ครับตอนนี้กาแฟกับบัวฮาวายมะนาวก็ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับนี่นะครับโต๊ะนั่งที่น้ากบเลือกนะครับวันนี้ นี่ครับติดชายหาดนะครับมองเห็นวิวทะเลเลยนะครับผม โอ้โห สุดยอดครับผม ร้านสวยงามมากนะครับแล้วมุมถ่ายรูปเยอะแยะเลยนะฮะ โอเคเดี๋ยวมานั่งทานกาแฟกันก่อนแล้วก็เดี๋ยวน้ากบจะถ่ายรูปรอบๆของ Rosetta Beach Club ให้เพื่อนๆชมกันนะครับผม โอเคครับต่อไปนะครับเราจะมาดูบริเวณห้องน้ำกันนะครับนี่ดูห้องน้ำนะครับโคตรหรูเลยนะครับผม นะครับ ซ้ายมือจะเป็นห้องน้ำชายนะครับแล้วก็ซ้ายมือเป็นห้องน้ำหญิงนะครับผม โอ้โหโคตรหรูจริงๆนะครับนี่ครับบรรยากาศดีมากเลยนะครับ ก็เสียดายนะครับน้ากบ ไม่ได้แวะมาตอนเย็นวันนี้มาเป็นทริป one day trip เท่านั้นนะครับก็เลยไม่ได้มาค้างแถวหาดวอนนะครับงั้นจะแวะมาตอนช่วงเย็นๆคงจะสวยงามไม่เบาเลยนะครับผม นี่นะครับ Rosetta Beach Club Cafe and Restaurant นะครับผม